คลิปนี้หมอดาวจะเอาใจหนุ่มโสดสาวโสดนะคะทายดวงเนื้อคู่ค่ะ ลักษณะเนื้อคู่ แล้วเนื้อคู่ของคุณอยู่ทางไหน เจอกันหรือยัง นะ สำหรับคนโสดหรือเพิ่งโสดก็ตามนะ น้อมจิตน้อมใจไปกับหมอดาวนะคะ มาดูลักษณะตัวตนของคุณก่อนนะ อ่ะคุณเป็นคนที่โลกสวย เป็นคนที่มีพลังบวกในตัว หรือว่าเป็นคนที่เสน่ห์มาก เสน่ห์แบบ เกินร้อยนะคะ เป็นใครเห็นใครรักนะคะ จะเป็นคนที่สดใสร่าเริง ใครๆก็อยากจะอยู่ใกล้คุณนะคะ มาดูลักษณะเนื้อคู่ของคุณสิ เนื้อคู่ของคุณมาแล้วหรือยัง อุ๊ย ลักษณะเนื้อคู่ของคุณเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่หัวโบราณ หรือระดับผู้นำนะคะ ระดับผู้นำนะ บอก บอกก่อน อาจจะเป็นคนที่อยู่คนละศาสนากับคุณ ต่างชาติก็ได้นะจ๊ะ ไพ่ใบนี้นี่คือลักษณะเนื้อคู่ของคุณ เขาค่อนข้างที่จะอายุมากกว่าคุณนะ บอกก่อน แล้วระดับผู้นำนะจ๊ะ ระดับผู้นำประเทศ ระดับผู้นำชุมชน ระดับผู้นำอำเภอ ระดับผู้นำ จังหวัดนะคะ ถือว่าเป็นผู้ที่มีคุณวุฒิสูงนะคะ อายุก็มากแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นต่างชาติต่างศาสนา แต่ว่านี่คือลักษณะเนื้อคู่ของคุณ แล้วตอนนี้คุณเจอแล้วหรือยังนะคะ คุณเจอแล้วหรือยัง เอ๊ะ ทำไมไพ่บอกว่าคุณ เจอแล้วนะ มีคนแนะนำให้ หรืออาจจะเจอแล้วด้วยตัวเอง หรือว่าเดินทางได้เจอ แต่คนคนนี้นะคะ จะเป็นคู่ชุบอุปถัมภ์ จะเป็นพ่อบ้านพ่อเรือน จะเป็นแม่บ้านแม่เรือน เป็นแม่ที่ดีของลูก เป็นพ่อที่ดีของลูก เป็นผู้หญิงที่ดีมาก เป็นผู้ชายที่ดีมาก เป็นระดับ ราชินีนี่ก็ระดับผู้นำเช่นกัน เพราะฉะนั้นคุณเจอแล้วนะคะ อาจจะมีคนแนะนำให้นะคะ แต่เป็นบุญวาสนานำพายังไงก็ได้เจอ แล้วก็เจอแล้ว แล้วก็ถ้าเจอปุ๊บเนี่ย มีโอกาสได้แต่งงานเลยนะ ลักษณะเนี่ยเป็นคนท้วมๆ อวบๆ นะคะ เป็นคนที่ ระดับผู้นำ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นคู่ครองที่ดีมากอยู่กัน ยังมีความสุขนะคะ นี่คือลักษณะเนื้อคู่ของคุณนะคะ ทิศไหนที่เขาอยู่เนาะ มาดูทิศดูทางกันดีกว่านะ อ่ะ ลักษณะทิศทางที่เขาอยู่เนี่ยนะคะ เขาอยู่ทิศตะวันออกนะ เนื้อคู่ของคุณอยู่ทิศตะวันออก นะคะ เจอแล้วหรือยังนะคะ แต่ว่าถามว่าหมอดาวว่าเจอแล้ว หรือถ้ายังไม่เจอจะมีคนแนะนำให้นะ ถ้าคุณยังไม่เจอคุณจะมีคนแนะนำให้นี่คือลักษณะเนื้อคู่ของคุณ เป็นคนที่ดวงอุปถัมภ์นะคะ หมายถึงว่าคู่เนี่ยเป็นคู่อุปถัมภ์เรา อยู่กันแล้วจะร่ำจะรวยจะมีความสุข แถมถ้าถ้าไม่เจอด้วยตัวเองนะ จะมีคนแนะนำให้ แล้วคนคนนี้ นะคะ อยู่แล้วจะมีความสุขมาก เป็นคู่อุปถัมภ์ค้ำชูกัน เขาอยู่ทางทิศตะวันออกนะ ใดๆขอให้คุณเจอไวๆ ถ้ายังไม่เจอ หรือก็ขอให้มีคนแนะนำให้คุณไวๆ นี่คือลักษณะเนื้อคู่ของคุณนะคะ จากไพ่สามใบในวันนี้วันพระนะ หมอดาว ดึงไพ่วันพระนะคะ ขอให้เป็นพลังงานของใครก็ตาม ที่มาพบมาเจอขอให้เป็นรักที่ดี เป็นเนื้อคู่ที่ดี อุ้มชูกัน เกื้อกูลกันนะคะ อยู่จนไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร แล้วอยู่กันเนี่ย ไม่มีจนแน่นอนนะคะ อยู่แล้วรวยนะ จับคู่กันแล้วรวยด้วย เจอแล้วเนี่ย ชีวิตจะมีความมั่นคง มีคนนับหน้าถือตา มีบุญมีบารมีเสริมกันนะคะ อ่ะ ขอให้เจอไวๆ หรือถ้ายังไม่เจอก็ขอให้มีคนแนะนำนะ ขอให้เป็นรักที่ดี ขอให้เป็นชีวิตคู่ของทุกท่านที่มาเจอ นะคะ สาธุนะ